สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศาลาแมวเศร้า รายการที่จะให้ทาสแมวอย่างเราเรามาปลดปล่อยความทุกข์ความกลัดกลุ้มสุมลุมเล้าในใจนะฮะมาเริ่มกันเลยที่สายแรก ฮัลโหลสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ที่นั่นที่ไหนฮะ อะหยอกเล่นนี่คือรายการศาลาแมวเศร้านะฮะวันนี้เอ่อผมคุยกับใครอยู่ฮะ
ค่ะ คุยกันนะนะค่ะ
สวัสดีคุณนานะฮะมีเรื่องกลุ้มใจอะไร
อันนี้พูดอะไรก็ได้เหรอคะ
ได้เลยฮะวันนี้มีเรื่องกลุ้มใจอะไรฮะที่จะโทรมารายการศาลาแมวเศร้า
น้องแมวทำไมถึงชอบดมอึค่ะไม่เข้าใจ
อืมนี่คือเรื่องที่กลุ้มใจมากจนต้องโทรมารายการศาลาแมวเศร้านะฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรคนเราเออให้ความสำคัญแต่ละเรื่องต่างกันอ่ะกังฟูขออนุญาตถามระดับความสงสัยก่อนฮะระดับที่หนึ่งตังหงิดตังหงิดแต่ก็ช่างเถอะระดับที่สองโอ้ยทนไม่ไหวตายตาไม่หลับแล้วอยากรู้ให้ได้สามตอนนี้ตายไปแล้วนะคะคุณนานะแต่ฟื้นขึ้นมาถามเพราะว่าทนไม่ได้
สามค่ะ
โอ้โหสามเลยนะฮะอืมแมวของคุณนานะชื่ออะไรฮะ
ชื่อนานาเนี่ยแหละค่ะเป็นชื่อน้องแมว
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะคนที่โทรมาคือเจ้าของคุณนานะชื่ออะไรฮะ
อ๋อชื่อเบลค่ะ
คุณเบลเจ้าของคุณนานะนะคะเดี๋ยวกังฟูขออนุญาตโทรจิตหานานะแป๊บหนึ่งนะ โอเคเออนานะให้คำตอบว่าก็ก็มีรสนิยมแบบนี้แหละถึงได้มาอยู่ด้วยนี่ไงถึงได้เลือกคุณเบลเป็นเจ้าของเนี่ยอ่ะหยอกเล่นนะฮะก็เรื่องความเรื่องของเอ่อรสนิยมในความสัมพันธ์นะคะก็ให้เจ้าตัวตัดสินใจเองในเมื่อเขาชอบดมขี้นะคะนั่นก็คือสิ่งที่เขาชอบคุณนานะทำให้ได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
<laughs> หยอกเล่นนะฮะเอาจริงๆแล้วกังฟูไปหาข้อมูลมาผู้เชี่ยวชาญบอกว่าแมวเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยอยากรู้อยากเฝ้าจับตาดูว่าเราหายไปไหนทำไมเข้าไปในห้องนั้นต้องปิดประตูด้วยทำอะไรอยู่ก็เลยเข้าไปดูเข้าไปควบคุมความประพฤตินะฮะเข้าไปดูว่าทำอะไรแล้วก็อาจจะเพราะว่าเราอยู่กับที่ด้วยมันทำให้เขาแบบเล่นนู่นเล่นนี่เล่นกับเราได้เต็มที่เราก็เกาให้เขาได้เต็มที่ใช่ไหมล่ะ
อื ม ค่ะ
ฮะก็จะเหมือนเอ่อคล้ายๆความสัมพันธ์ระหว่างนักโทษกับผู้คุมนิดนึงเนาะเอาง่ายๆทำอะไรก็ต้องอยู่ในสายตาอยู่ในความควบคุม
สรุปเป็นนักโทษใช่ไหมคะ
รักแหละ อะไรนะฮะ
สรุปเป็นนักโทษใช่ไหมคะ
เอ้านี่ที่เลี้ยงมาเลี้ยงมากี่ปีแล้วฮะ
หนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ
หนึ่งปีเต็มไม่รู้เลยเหรอฮะไม่รู้ตัวเลยเหรออ๋อน่าสงสารมากเลยฮะโอเคคุณเบลมีอะไรสงสัยอีกไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อได้รับคำตอบเรียบร้อยดีไหมฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ก่อนจากการก่อนวางสายฟูขอฝากคำคมไว้นะฮะเราอาจจะหนีได้ทุกคนแต่เราไม่สามารถหนีพ้นเวรกรรมที่ชื่อว่าแมวได้สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อก็เป็นแมวที่รสนิยมแปลกจะว่าแปลกก็ไม่ใช่นะฮะแมวแทบทุกบ้านเป็นอย่างนี้ตลอดเลยพี่เศร้าเองก็เป็นเหมือนกันรสนิยมคนเราเนาะว่ากันไม่ได้งั้นเรามาต่อกันที่สายที่สองกันเลยฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศาลาแมวเศร้าตอนนี้กังฟูคุยสายอยู่กับใครฮะ
เอ่อเบลครับผม
อ๋อสวัสดีคุณเบลฮะเรื่องราวมันเป็นยังไงเล่ามาได้เลย
เอ่อคือผมเหมือนมีอาการอาการหนึ่งอะครับคือมันเหมือนเป็นอาการแพ้แมว
ฮะ โอ้
ครับ
ฮะ
แต่ว่าแต่ว่าแพ้แมวในที่เนี้ยมันจะไม่ใช่แพ้แบบที่มีผื่นขึ้นหรืออะไรนะครับผม
อ๋อขึ้นสังเวียนมวยต่อยกับแมวแล้วแพ้
อ่าใช่ครับผมพอดีว่าแมวมันออกหมัดอะก็เลยแพ้ว่าไม่ใช่ครับ
ตึกเพาะ โอเค ว่าต่อเลยฮะ
อ่ะคือมันผมว่าหลายคนก็น่าจะเป็นนะครับก็คือเวลาเจอแมวจรหรือแมวเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเรามักจะรู้สึกแบบใจละลายเหมือนแบบ
ฮะ
มันงุ้ยอ่ะ
อ่า
ประมาณเนี้ยก็คือ ก็คือรู้สึกว่าละมุนแบบเหมือนมันฮีลใจอะครับผม
อ่า
แล้ว ก็คือก็คือตัวผมเองอ่ะจะไม่สามารถเลี้ยงแมวได้เพราะเนื่องจากแบบสถานที่ด้วยแล้วก็ความรับผิดชอบด้วยก็เลยเหมือนเอาแมวคนอื่นมาฮีลใจอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วมันก็จะแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบเห็นแมวแล้วมันอดไม่ได้อ่ะต่อให้เรารีบอ่ะก็คือเฮ้ยเล่นกับมันแป๊บหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันตังงุยตังงุยตะมุตะมีแค่เธอยักคิ้วตะงิ้วก็แค่ถั่วงอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยโอเค
<laughs> ใช่ครับ
นี่คือปัญหาตอนนี้ของคุณเบลนะฮะจะว่าไปแล้วใครๆก็ชอบของดีๆสวยๆงามๆมันเนอะเข้าใจคนมันหล่อทำไงได้อะจากใจคนหล่อเหมือนกันเข้าใจ
ครับ ใช่ใช่ครับก็เหมือนผมตามบะไอเพจเพจหนึ่งอะครับแมวทั้งบ้านหล่อสวยหมดเลยอะครับ
เฮ้ย โหยรู้เลยรู้เลยเพจเพจเพจนั่นคือ
เอ่ออะไรแมวมึนเนี่ยแหละครับ
เออ เออเออ เออมันมีอีกเพจหนึ่งด้วยนะฮะมันมันมีอีกเพจหนึ่งอะมันมันเชื่อเขาอะไรสักอย่างหนึ่งอะฮะ
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น อ่าเขาเรียกผมว่าหมาเปล่าครับ
โอ้พอก่อนนะฮะตึกก็อ่ะสักหน่อยนึงอ่ะภาษาอังกฤษวันนี้
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับเขาเรียกผมว่าแมวครับ
อ่าภาษาอังกฤษวันนี้ขอเสนอคำว่า beauty privilege แปลว่าสิทธิพิเศษของคนหน้าตาดีเดินไปไหนใครก็รักก็ชอบงุยอ่าฉันผิดเองที่ดูดีมากไป อ่ะเอาจริงๆเอาจริงๆฟูเข้าโหมดซีเรียสแล้วจริงๆแล้วคุณเบลเนี่ยฟูว่าเป็นคนที่มองหาความสุขได้ง่ายมากเลยนะฮะเป็นความสุขราคาถูกที่หาได้ตามถนนทั่วไป
ครับ ครับผม
บางทีฟูก็เป็นเหมือนกันเก็บขยะกินตามพื้นน่ะมีความสุข อ่ะก็ก็ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อ่ะคนที่มีความสุขราคาถูกเนี่ยก็จะได้เปรียบคนอื่นเนาะบางคนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากว่าจะมีความสุขบอกว่าฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันผ่อนบ้านหมดใช่ไหมฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันมีรถมีโน่นมีนี่แต่คุณเบลบอกว่าคุณเบลจะมีความสุขต่อเมื่อได้เจอแมวน่ารักน่ารักตามถนนโอ้ยความสุขหาง่ายน่าอิจฉาจะตายไป
อืม ใช่ครับผมใช่ครับคือบางทีเนี่ยอย่างสองสามวันเนี้ยที่ผมมาทำงานตัดต่อใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเขาเอ่อได้งานวิดีโอเป็นบริจาคของให้กับสถานที่แมวจรอ่ะคืองานนั้นนะมันไม่กี่นาทีเองแต่ว่าผมใช้เวลาตัดไปเกือบวันนะครับเพราะว่าคือชั่วโมงหนึ่งอ่ะเอามาตัดส่วนที่เหลือดูฟุตแมวครับ
ฮะ ฮะ อ๋อ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็นกังฟูก็จะบอกอุ้ยทาสแมวน่ารักแต่หัวหน้างานคนจ้างนี่เขาก็จะพูดอีกแบบนึงนะคะเขาอาจจะยกนิ้วให้
<laughs> นิ้วโป้งใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเก่งมากเลยโอ้ยคนอื่นตัดต่อแป๊บเดียวสิบนาทีคุณเบลงานละเอียด
ครับผม
สุดยอดเลยฮะสำหรับกังฟูแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้กระทบการงานอะไรฟูว่ามันเป็นชีวิตที่น่ารักแล้วก็มีความสุขอย่างเรียบง่ายน่าอิจฉามากเลยฮะเป็นชีวิตที่ดีมากเลย
คือใจหนึ่งก็อยากจะมีแมวเลี้ยงตัวเองนะแต่ว่าคือเข้าใจตัวเองว่ามันยังไม่มีความรับผิดชอบมากพอไงอะครับนั่นแหละ
อืมเข้าใจได้ฮะเพราะว่าข้อจำกัดในชีวิตคนเรามันเยอะแยะมากมายหลายอย่างเนอะสถานที่อยู่อาศัยค่าใช้จ่ายไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแค่ได้งุ้ยแมวตามถนนแล้วมีความสุขฟูว่าก็ดีแล้ว
ครับ ใช่ครับผมก็เหมือนเวลาได้งุ้ยกังฟูพี่เศร้าพวกนี้อะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณมากเลยฮะ
ครับผมครับ
โอ้ยสำหรับสายของคุณเบลก็เออเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตอย่าง happy น่ารักชุ่มฉ่ำไปวันๆนะฮะดีใจมากเลยที่ได้คุยกันมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านด้วยไหมฮะ
ก็อยากจะฝากถึงอ่าคนคนสำหรับคนที่ไม่มีแมวแล้วกันนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรารักอะไรอะบางทีเราอาจจะไม่ต้องครอบครองก็ได้เราอาจจะ
เอ้ย
ช่วยเหลือตามข้างทางแบบนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับผมก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วอะครับสำหรับเราอาจจะเป็นการช่วยเหลือนิดเดียวแต่สำหรับเขาอาจจะเป็นเปลี่ยนโลกทั้งใบเลยก็ได้อะครับ
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยฮะขอบคุณคุณเบลมากเลยนะฮะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ อืมความสวยความงามมันเนาะใครดูก็มีความสุขชุ่มชื่นใจ <laughs> เกิดเป็นแมวนี่ช่างลำบากเหลือเกินหรอเหลือเกินอ่ะมากันที่สายต่อไปกันเลยสวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศาลาแมวเศร้าคุยสายอยู่กับใครฮะ
บูครับชื่อบูครับ
สวัสดีคุณบูฮะวันนี้มีเรื่องกัดกุ้มน้อยอกน้อยใจเศร้าหมองอะไรเล่ามาได้เลยฮะ
พอดีว่าเลี้ยงแมวไว้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยแมวไปอยู่กับแฟนเก่าแล้วนะครับก็เลยแบบคิดถึงแมวเลยทำยังไงดีคิดถึงน้อง
อ๋อ เลิกกันด้วยดีไหมฮะ
เลิกกันได้ดีครับ
อ้าวอย่างนี้แสดงว่าเราก็ทักไปขอรูปขอดูอะไรอย่างนี้ได้ตลอดไหมฮะ
ก็จากจะลองทักดูเหมือนกันนะครับแต่กลัวว่า พอทักไปก็จะคิดว่าไปคุยอยากไปคุยกับเขาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยแฟนสวยไหมฮะ
อุ้ยสวยนะครับ
โอ้ยแฟนสวยก็กลับไปง้อสิฮะเฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับเขาเขามีชีวิตที่ดีแล้วนะแต่คิดถึงแมวคิดถึงน้อง
อ๋อ ฮะเขาไปมีชีวิตที่ดีแล้วแต่ว่าที่คุณบูไว้ใจที่จะให้เขาเป็นฝ่ายเอาแมวไปเลี้ยงแสดงว่าเขาก็ต้องเป็นคนดีแล้วก็ดูแลแมวดีระดับหนึ่งใช่ไหมล่ะฮะ
ดูแลแมวดีมากเลยครับเขาเป็นคนที่รักแมวมากที่จริงเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยชอบแมวนะแต่พอได้ได้มาเลี้ยงแมวแล้วเขารักแมวมากเลย
อืม เพราะฉะนั้นเรื่องความห่วงใยก็ตัดออกไปนะคะคิดถึงแมวแล้วคิดถึงแฟนด้วยหรือเปล่าเนี่ย
คิดถึงแมวคิดถึงแมว
ฝากฝากรายการไปบอกอะไรเขาได้นะบอกเขาไปเลยอยู่กับคนใหม่เขามีอนาคตแต่อยู่กับผม
อ๋อ
เขาจะมีอนาคอนดาอะหยอกเล่น
<laughs> ครับครับก็มีความสุขดีแล้วคิดถึงน้องเฉยๆนะไม่อยากให้คิดอะไรเยอะแค่นั้นแหละ <chuckles> ครับ
อ๋อ ฮะสำหรับกังฟูกังฟูรู้สึกว่าโอเคในจุดนี้น้องแมวมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยมีชีวิตที่ดีแล้วสิ่งที่ต้องจัดการก็แค่ความรู้สึกของคุณบูใช่ไหมความรู้สึกคิดถึงนี้ให้อะไรคุณบูบ้างได้รู้ว่าสิ่งสำคัญนั้นการมีสิ่งสำคัญการได้รักนั้นมันรู้สึกยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
พอไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เลยรู้สึกเสียใจแล้วหลังจากที่เลิกกันไปจนถึงเวลานี้เนี่ยความเสียใจมันก็น้อยลงใช่ไหม
ใช่แล้วครับความเสียใจน้อยลงเยอะแล้ว
คุณบูพาตัวเองออกจากความรู้สึกเสียใจนั้นยังไงบ้างทำอะไรบ้างฮะ
ก็ไปอยู่กับตัวเองแล้วก็ไปหาเพื่อนไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้แหละครับแบบว่าพยายามที่จะแบบว่าเอ่ออย่าไปคิดอะไรมากทำทำใจให้สงบสงบอืม
ฮะ อืม
ครับเล่นดนตรีด้วยเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็เลยแบบสบายใจ
และนี่ก็คือ โอ้โหเป็นนักดนตรีด้วยสุดยอดไปเลยฮะหนุ่มนักดนตรีขนาดนี้โหยแฟนทิ้งได้ไงเนี่ยออกจะออกจะไหลท่อนะฮะก็นี่คือกระบวนการการเติบโตใช่ไหมมนุษย์จะมีกระบวนการเสียใจผิดหวังหาสิ่งปลอบประโลมใจแล้วก็ก้าวผ่านมันมามันคือการเติบโตไปอีกขั้นกังฟูศรัทธาในความเติบโตมากๆเลยนะเพราะว่ามันคือชีวิตอะมันคือชีวิตที่สมบูรณ์แมวเองก็ได้รับความรักเต็มที่อืมได้รับการดูแลเต็มที่ตัวเราเองก็กำลังเต็มที่กับการพยายามจะเติบโตแล้วก็จัดการกับความรู้สึกใช่ไหมความรู้สึกคิดถึงบางครั้งมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะแต่มองรูปแล้วก็มีความสุข
โอ้ โอ้ <chuckles> ครับ ใช่เลยครับบางทีก็มีความสุขนะแล้วก็เออทำให้เราได้เติบโตขึ้นจริงๆแหละเพราะว่าจากเมื่อก่อนที่แบบว่าเศร้าอะไรแบบนี้ทั้งคิดถึงแมวด้วยอะไรคิดด้วยอย่างเงี้ยแต่พอผ่านไปจังหวะจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอืมเราอยู่ได้นะเราแข็งแรงขึ้นนะเราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมขึ้นมากกว่าเดิมแล้วจริงๆรู้สึกได้เลย
อ่านี่แหละฮะโอ้โหนี่แหละฮะกระบวนการเติบโตของทุกๆคนก็อย่างที่กังฟูเคยบอกในเทปที่แล้วนะฮะไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายอย่างน้อยเราเคยได้รักและสูญเสียก็ยังดีกว่าที่เราไม่เคยได้รู้จักกับความรักเลยเนาะ
ครับ
แล้วคุณบูรู้สึกฟูมฟายเจ็บปวดโอ้ยรู้งี้อย่างนั้นรู้งั้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
อืม อ๋อตอนนี้ไม่มีแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้วแต่แม่ก็อดไม่ได้คิดถึงน้องเนาะเออน้องเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ดูนะแอบดูเขาอยู่ดูน้องอยู่ในแบบลงรูปใน
อืม
Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาคิดถึงน้อง
น้องแมวอย่างเดียวนะฮะใช่ไหม
น้องแมวอย่างเดียวครับน้องแมวอย่างเดียวครับ <chuckles>
อ่า ก็ถ้าเกิดว่าตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันเราทำดีที่สุดแล้วเราก็ไม่ฟูมฟายเราก็เออรู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราก็จะสามารถยินดีกับเขาได้เพราะว่าฟูเชื่อว่าความรักจริงๆแล้วมันไม่ใช่การครอบครองหรืออยู่ชิดใกล้เท่านั้นแต่เป็นการที่เห็นเขามีความสุขแล้วเราก็ยินดีมีความสุขไปด้วยเนาะ
ครับโห
ฝาก ฝากผู้ชมทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคุณบูด้วยเราทาสแมวต้องให้กำลังใจกันเราก็มีกันอยู่แค่นี้เนาะทุกคนต้องก้าวผ่านความรู้สึกคิดถึงไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตามอยู่แล้วอ่ะ
โหขอบคุณมากเลยครับน้องกังฟู
ฮะยินดีมากเลยฮะเออเดี๋ยวกังฟูแปะเลขบัญชีให้ทางหลังไมค์ช่วยช่วยโอนค่าหนมมาให้ด้วยหยอกเล่นฮะหยอกเล่นโอ้โหดีใจมากเลยที่ได้เป็นกำลังใจให้นะฮะขอบคุณสำหรับการ
<chuckles> ครับขอบคุณมากเลยครับ
แชร์ความรู้สึกประสบการณ์และวิธีการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การเติบโตด้วยนะฮะขอบคุณคุณบูฮะสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับ
อืม ก็เข้าใจคุณบัวเนาะข้อจำกัดของคนเรามันก็แตกต่างกันไป ไม่ว่าสถานการณ์นั้นเราจะผ่านอะไรเจออะไรมา ก็เชื่อว่าในตอนนั้นเราก็ได้ตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและคนที่เรารักแล้ว ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องจัดการผลที่ตามมา ดูแลความรู้สึกของเราเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างอย่างเข้าใจมากขึ้น และรายการศาลาแมวเศร้าวันนี้ก็จบลงไปแล้ว ขอบคุณทุกๆสายที่โทรมาวางใจให้กังฟูเป็นที่ปรึกษาสำหรับใครที่มีปัญหาสงสัยครับอกข้องใจยังไง ก็สามารถโทรมาในรายการได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีฮะ